ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคมนะครับ 2567เช้านี้อากาศเย็นๆนะครับ เย็นสบายๆนะ ครึมๆหลายมือแล้วล่ะ อากาศนะแต่ว่าก็ฝนก็ยังบ่ตกนะครับ ฝนยังบ่ตก คลิปนี้นะครับ เป็นสูตรหน่วยบน อีกหนึ่งสูตรนะครับ สูตรแรก ให้ไปแล้วนะครับ มันก็เป็นสูตรง่ายๆดอก สูตร หน่วยบนนี่ก็ได้7 8 9 0นะครับ สูตรนี้ก็ยิ่งง่ายอีกคือกัน นะ พี่น้องเห็นเลขหลายตัวก็จริงนะ ผมไม่ได้เอา2บวกกัน2ครั้งบวก1บวก0บวกหลัก10บน3ครั้ง บวกหน่วยล่าง2ครั้งบวก1บวก7คงที่เราได้3 5 7 1อะไรพวกนี้ไม่ใช่ ไม่ต้องเอาขนาดนั้นนะครับ ปวดหัว เปลืองพารา เขียนหลายตัวซื่อๆแต่ผมใช้เลขตัวเดียวนะ ใช้เลขตัวเดียวมาเดินนะครับ สูตรนี้ อันนี้รางวัลที่1อันนี้เลขล่าง2ตัว อันนี้เลขหมุนครั้งที่1นะ ครั้งแรกเลยล่ะ เอาตัวนี้ ไปเดิน <coughs> นะครับเอาไปเดินเป็นหลักหน่วย ถามว่าการเดินเดินยังไงนะครับ6ก็เอา6ยกมาเลยนะครับ6 7เป็นเลข4ตัวนะครับคือหลักหน่วย นะ6ยกมาเพิ่ม1แล้วก็ลด2แต้มลด2จังหวะนะครับ6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5 4เท่ากับ4 5 6 7นะครับคือหลักหน่วย ผลมันจะออกที่5 7เลข7นะครับมาที่ตำแหน่งหลักหน่วย คือตัวนี้ นะเพราะว่าเรามาหาหลักหน่วยกันนะครับ งวดต่อไป เราก็เอาหลัก10ไปเดินเหมือนเดิมนะครับ อันนี้6ยกมาอันนี้5ยกมา5เพิ่มเป็น6ลดเป็น4เป็น3 3 4 5 6คือ ตำแหน่งหลักหน่วยงวดต่อไปนะครับผลออกที่6 2 5 5 4 4เลข4นะครับ ออกเบิ้ล ว่าเรามาหาหลักหน่วยกัน ต่อไป10ครั้งที่1ก็คือเลข0คือตัวนี้เราก็เอา0ยกลงมาเหมือนเดิมนะครับ0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9เป็น8หลักหน่วยบนก็คือ8901นะครับผลออกที่105979เลข9หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปนะ429เราก็เอา2ตัวนี้ยกลงมานะครับ2เพิ่มเป็น3ลดเป็น1ลดเป็น0 0123คือหลักหน่วยงวดต่อไปผลออกที่607063เลข3มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ใจเย็นไปแบบสบายๆนะครับยังมีเวลาอยู่อีกหลายงวดหลายวันนะครับ งวดต่อไป <coughs> โอ้ยชนกล้อง4แล้วก็เอา4ยกลงมาเลยนะครับ4เพิ่มเป็น5ลดก็คือ3 2นะ2 3 4 5นะครับคือหลักหน่วยงวดต่อไป ผลออกที่9 4 1 3 9 5เลข5นะครับ มาที่ตำแหน่งหลักหน่วย นี่แหละบางทีบางครั้งมันก็บ่หาจะบวกหลายดอก ได้มองเห็นตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละยกมาเลยนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองพารา <coughs> พี่น้องจะได้ไม่เมา แต่ขนาดนี้ก็ยังเมาอยู่เด้นี่ <coughs> ต่อไปนะครับ5แล้วก็เอา5ยกมานะ5เพิ่มเป็น6เป็น4เป็น3 3 4 5 6นะเป็นเลข4ตัวนะครับคือหลักหน่วยบนนะผลออกที่2 5 3 6 0 3เลข3หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไป หลัก10ครั้งที่1ก็คือเลข7แล้วก็เอา7ยกมานะครับ ยกลงมาเลย7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6เป็น5นะ5 6 7 8คือหลักหน่วยงวดต่อไปผลออก9 9 7 6 2 6เลข6นะครับ เลข6มาที่ตำแหน่งหลักหน่วย งวดที่จะถึงนะครับเป็นเลข7เหมือนเดิม นะ เลข7อันนี้ก็5 7 1เลข7นะครับแล้วก็เอา7ยกลงมา 7คือตัวนี้ มันก็จะได้เลข 7 8 6 5นะ5 6 7 8คือ หลักหน่วย งวดต่อไปนะครับ ซึ่ง <coughs> หลักหน่วยนะที่ผม สูตรหนึ่งผมทำไม่ให้มันเป็นตัวนี้ 7 8 9 0นะครับพี่น้องเห็นอยู่สูตรนี้ก็ง่ายเหมือนกัน แต่สูตรนี้ก็ง่ายกว่า <coughs> นี่เด้อ5 6 7 8นะครับ <coughs> พี่น้องก็เห็นตัวชนแล้วนะครับ5 6 7 8นะเป็นเลข4ตัว เลข4ตัวเหมือนกันนะครับ <coughs> ถ้าพี่น้องจะเอาตัวชนมันก็ชนอยู่2ตัวชนที่7กับ8นะครับ7กับ8เลข หลักหน่วยบนนะครับซึ่งตัวเลขผมได้จับไว้แบบนี้นะ1 7 1 8 6 7 6 8นะครับ ถ้าว่าจะเด่นสุดนะ เด่นสุดนะครับก็คือ เพราะว่าหลัก10มันเป็น1กับ6นะ1กับ6หลัก10นะครับทีนี้ว่าหลักหน่วย ถ้าพี่น้องจะเอาตัวชนก็คือ เลข7กับเลข8นะครับคือตัวชน นะ <coughs> ตัวนี้ ก็ทางนั้นมันก็จะเรียนอยู่ สองคู่นี้นะครับ เด่นอยู่2คู่นี้4คู่นี้นะครับ หรือว่าเลขที่ออกเป็นเลขเรียงบอก6 7นะถ้า1ก็1 8แต่ว่าถ้าเรียงก็เป็น6 7นะเลขมันหามมาแล้วนะเลขหามออกมาแล้ว ซึ่งเลขล่างก็เป็นเลขพี่น้องก็คือ78 78ก็คือเลขเรียงนะครับ78เนี่ย นะ เพราะว่า78นี่ก็คือเป็นเลขเรียงหรือว่าเลขพี่น้องนั่นแหละแล้วก็626หามมาแล้วนะครับ เหลือเบิ้ลเด้อ เบิ้ล <coughs> หรือว่าจะไปเรียงเป็น6 6 7 6 6 7เบิ้ลหน้าบอก6 6 7 6 6 8นะครับ นะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ6 6 7 6 6 8ไปถึง4บ่หลักร้อยพี่น้องได้เลขอะไรหลักร้อยผมยังไม่ได้ทำนะยังไม่มีนะครับ นะ คิดคนละแบบนะครับคิดคนละแบบแต่มันมาชนกันตัวนี้ หลักสิบก็ชนนะหลักสิบก็มีตัวชนเด้อพี่น้องเด้อ นะ มา อันนี้เป็นหลักหน่วยเนาะ ที่ให้ไปเนี่ยเป็น5 6 7 8เนี่ยหลักหน่วย หลักสิบ หลักสิบนี่มันเป็นเลขถึง5ตัว นะครับ ก็อยู่ในสูตรนี้แหละหลักสิบ นะมันเป็นเลขถึง5ตัว นะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆละนะ ไม่เอาเปรียบพี่น้องหรอกไม่ต้องดูหลายๆคลิปเนาะเอาคลิปเดียวนี่แหละ อ่ะเอาคลิปเดียว ให้มันจบไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหลักสิบให้ด้วย <coughs> หลักสิบก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ <laughs> หลักสิบก็คือ ผมจะใช้ตัวนี้แหละ อันนี้หลักหน่วยนะอันนี้หลักสิบ เอาหลักสิบเนี่ยผมจะเอาเลข2นี่แหละ นะ เอาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ ลงหลายคลิปเกินไปเอาแบบเดี๋ยว ตัวนี้เอาปากกาแดงดีกว่าเนาะ หรือจะเอาปากกาน้ำเงิน ปากกาน้ำเงินมันก็จะมา อันนั้นอยู่ตัวนี้ <coughs> เอาปากกาแดงนะ2นะครับ เอา2ยกมา เป็นเลข จากตัวละ5ตัว นะ2เอา2ยกมา2 3 4 5บ่ไปนี่4ตัว อ่ะ2 3 4 5 6 0 0 1 2 3 4เลข5ตัวนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันหลุดก็ต้องเป็นเลข5ตัว2ก็2 3 4 5 6 <coughs> ตัวที่มาก็คือเลข5ตัวนี้ นะ5อันนี้เข้าที่เลข7ออก57นะครับ2ตัวนี้เป็น0นะ เราก็เอา0ยกมานะ0 1 2 3 4หลัก10เป็นเลข4ตัวนะครับ ผลออกที่44นะ ผลออกที่44เลข4มาอย่างนี้ หลัก10 <coughs> เพราะว่าหลักหน่วยเบิ่งไปแล้วนะอย่างงอย่างงนะครับผมลงในสูตรเดียวกัน นะ ต่อไปนะครับ6เราก็เอา6ยกมา6เดินไปเลยนะครับ6 6 7 8 9 0 6 7 8 9 0คือหลัก10อันนี้หลักหน่วยก็เอาเลข0นี่แหละมา6 7 8 9 0ออก79นะครับอันนี้หลักหน่วยคือเลข9หลัก10ก็คือเลข7เดี๋ยวมาอย่างนี้ งวดต่อไป4นะ เราเอา4นี่แหละมาทำหลัก10เอา2ทำหลักหน่วยไปเลยนะ2 2มันก็ออก3 4แล้วก็เอา4มา4มาเดินเอาเลยนะครับ4เท่ากับ4 5 6 7 8นะ4 5 6 7 8ผลออกที่6 3เลข3มาที่หลักหน่วยอยู่แล้วนะครับ นี่หลักหน่วยอันนี้หลัก10เลข3มา เลข6มานะครับ คือเอาไว้ดูเล่นๆนะครับเอาไว้ดูเล่นๆ เอาไว้ประกอบเล่นๆมันไม่ได้บวกเยอะหรอก แต่ขนาดสูตรง่ายๆนี่บางท่านก็ยังบอกว่างงอยู่เด้9นะครับ นะ อันนี้หลักหน่วยอันนี้หลัก10ก็เอาด้วยกันนั่นแหละเอาครั้งที่1นั่นแหละ9แล้วก็ต้องเอา9ยกมานะเนี่ย9 9 0 1 2 3นะคือหลัก10มันก็ออก95เลข9มาเห็นไหม อันนี้ได้0แล้วก็เอา0ยกมานะครับ 0 1 2 3 4คือหลัก10นะ0 1 2 3 4ผลออกที่603เลข0หลักหน่วย เลข0หลัก10นะครับหลักหน่วยเราได้เลข3ไปแล้ว ก็เท่ากับตัวนี้ ต่อไป หลักร้อยครั้งที่1ก็คือเลข9เราเอา9ยกมา เอามาทำเป็นหลัก10 9 9 0 1 2 3คือหลัก10นะครับ9 0 1 2 3คือหลัก10หลักหน่วยเราได้แล้วเลข6ผลออกที่626เลข2นะ งวดที่จะถึงนะครับหลัก10เราได้ตัวไหน หลัก10เราก็เอา5ยกมา เอา5มาเดินเลย นะครับ หลักหน่วยเราได้ไปแล้วนะครับ5 6 7 8หลัก10เราก็เอา5ยกมา 5 6 7 8และ9หลัก10ก็คือ5 6 7 8 9นะครับมันจะออกตัวไหนล่ะ <coughs> หรือว่าเลขมันจะเบิ้ลไหม นะครับ5 5 6 6 7 7 8 8ไหมเพราะว่าหลักหน่วยกับหลัก10นี่ใกล้เคียงกันมาก นะครับ 5 6 7 8นะครับ5 6 7 8 9คือหลัก10ทีนี้หลัก10 2ตัวมาตัวเราได้1กับ6เพราะฉะนั้น6น่าจะเด่นสุดนะครับ <coughs> อันนี้เป็นสูตรเด่น อันนี้เป็น10อีกสูตรหนึ่งก็คือ5 6 7 8 9เขียนเส้นนี้แหละเดี๋ยว ผมตีมาไอ้นั่นในที่เดียวนะครับสูตรทุกสูตรที่ลงไปจะมาเขียนลงไว้ที่ใบเดียวกันนะครับถ้าพี่น้อง ถ้าจะจับก็นี่แหละก็คือหลัก10ก็คือ5 6 7 8 9หลักหน่วยก็คือนี่แหละพวกนี้นะถ้าจะเอาตัวชน นะครับ หลักหน่วยชนที่7กับ8หลัก10ชนที่เลข6ตัวเดียวโคโลแคนแคน นะครับ อันนี้ ไอ้2สูตรนี้มันเป็นสูตรเด่นแล้วก็อันนี้ก็เป็นสูตรเด่นนะครับ6 7 8ติดแน่นอน1ตัวนะ3กับ8ตัวไหนจะมา0กับ5ตัวไหนจะมานะครับ เพราะว่า5ก็อยู่ที่ตำแหน่งหลัก10ก็มี <coughs> ตัวชนนะครับก็อย่าไปไว้ใจผมเคยเห็นบางอาจารย์บางช่องนะครับใช้หลัก10 5สูตร บางท่านใช้7สูตร บางท่านนะใช้ถึง12สูตรนะครับ เอาตัวชนมันว่า ชนตัวเดียว มิดซีรีบอมานะครับหรือตัวรองก็ยังไม่มาก็มีก็เยอะแยะก็ถมไปพี่น้องก็เห็นอยู่นะครับ พี่น้องต้องหาดับหาเด่นให้ดีๆนะครับหาดับหาเด่นให้ดีๆ แล้วมาคัดเอา นะครับอยู่ที่ดวงของพี่น้องด้วยนะครับ ถ้าว่าตัวชนหลัก10มันก็เป็นเลข6นะครับ อันนี้หลัก10โดยตรง2ตัวมาตัว นะ อันนี้หลัก10เมื่อกี้นี่แหละที่เฮ็ดให้ ถ้าจะเอาตัวชนมันก็คือเลข6 6จะอยู่อีกไหม นะ ถ้า6มามันก็จะเป็นอะไรอ่ะ เด่นสุด7กับ8อาจารย์ว่าแต่0มันก็อยู่ในสูตรเด่นอยู่นะครับ ชอบ0เลือก0ถ้าตัวน้อยนะจะเอา7กับ8ก็อยู่ประมาณนี้17 18 67 68นะครับ เดี๋ยวที่หาลักลอยมาฝาก <coughs> เกิดมันผูกเข่า3ตัวเฮ็ดจังได นะจับกับ4ตัวนี้ก็คือเราคัดเด่นๆขึ้นมาแล้วก็จับไว้เล่นๆนะครับมาไม่มาไม่มีใครรู้ สำหรับจะซื้อหรือไม่ซื้ออันนั้นก็เรื่องของพี่น้องนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของพี่น้องผมก็ นะครับหน้าที่ผมก็คือคัดตัวเลขมาให้ดูนะครับก็เห็นนี่แหละผมไม่ได้บวกเยอะหรอกเอาตัวนี้ยกลงมานะครับเพิ่มไป6ก็เพิ่มไปมันก็เป็น7นะ5ออก4อย่างเงี้ยนะครับ0ก็ออก9นะ2 <coughs> มันออก3นะ ถ้าพี่น้องสังเกตนะครับ <coughs> ถ้าพี่น้องสังเกตหลักหน่วยให้ดี นะ จริงๆมันจะอยู่แค่3ตำแหน่งแค่นั้นแหละ เนี่ย6ยกมาเพิ่ม1ลด1แค่นี้นะครับ5ยกมาเพิ่ม1ลด1 0ยกมาเพิ่ม1ลด1นะครับ2แล้วก็ยกมาก็เพิ่ม1ลด1แต่ <coughs> เนี่ย4ก็ เพิ่ม1ลด1แค่นี้นะครับ มันมีงวดนี้แหละนะก็เลย เพราะว่าจะไม่ให้มันหลุดมันก็เลยเป็น4ตัวนะจริงๆมันใช้แค่3ตัวนะ7ก็เพิ่ม1ลด1แค่นี้นะ7นะ7เพิ่ม1ลด1มันก็ออก6วันนี้ก็คือ6 7 8เนี่ยแหละนะ5นี่ ไม่น่านะครับไม่น่าก็คือถ้าเอาเด่นๆจริงๆก็6 7 8มันจะอยู่แค่3ตำแหน่งนี้นะ แต่มันมีงวดหนึ่งที่ไม่ให้มันหลุดก็คือตัวเนี้ยมันต้องเพิ่มเป็น4ตัวมันถึงจะไม่หลุดนะครับ แต่ตามหลักมาแล้วมันใช้แค่3ตัว นะครับทุกงวด ถ้าใช้3ตัวทุกงวดก็คือ6 7 8นะ เนี่ย ถ้าใช้3ตัวจริงๆก็คือ6 7 8นี้ เนี่ย แต่5นี่มันก็5กับ0นี่มันก็เด่นอยู่สูตรหนึ่งอยู่นะมันตัดไม่ได้นะครับ บางทีสูตรเด่นๆเนี่ยเด่นชนกันเยอะๆไม่มามันมาตัวรองนะ10อย่างนี้60อย่างนี้ พี่น้องกล้าทิ้งบ่ล่ะนะถ้าทิ้งก็ทิ้งไปก็โอเคนะคลิปนี้ก็ ยาวพอสมควรว่าจะเอาแค่หลักหน่วยให้พี่น้องดูก็อดไม่ไหวเอาชนกันไปเลยนะครับ ให้พี่น้องไปตัดสินใจเอาเองมันไม่ได้บวกยากหลักสิบ หลักร้อยเนี่ยมาทำเป็นหลักสิบ หลักสิบเนี่ยมาทำเป็นหลักหน่วยตัวสุดท้ายไม่ต้องใช้นะเลขหมุนครั้งที่1นะครับ แต่โอเคพี่น้องอยากได้แบบใดล่ะอยากได้สูตรใดล่ะ เอาสูตรใดอีก เหลือหลักร้อยเด้เหลือหลักร้อยนะครับยังไม่ได้ลง สูตรหลักสิบ หลักหน่วยนี่ก็ลงไปพอสมควรนะอย่างละ2สูตร3สูตร กับสูตรเด่นนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว พี่น้องบอกว่าอย่างเกาะ จานว่างให้มันเป็นระเบียบเนี่ยหรือว่าอย่าง บุเพิ่นเว้าอยู่ ผมกะอ่านแน่อยู่ดอกแต่ว่ากะ จะได้ นี่นะครับ เพิ่นแคปหน้าจอบ่ได้เพิ่นว่า นะมันก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับหลักสิบหลักหน่วยก็ได้ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ